มีคำพูดหนึ่งว่าไว้นะครับว่าอยากจะสุดต้องหยุดที่ 1,200 นี่รหัสเดือดเลยนะครับ 1,200 S คันนี้บอกเลยว่าดูลวดลายก่อน สวยงามดูหรูหราอลังการมากนะครับสวัสดีครับผมอ้น JC BIGBIKE นะครับ และนี่คือ M 1200 S อีกฉายาหนึ่งนะครับ ก็คือ King of Monster นะ บอกเลยว่าสุดที่สุดของตระกูล Monster แล้วนะครับ ด้วยค่าตัวรถใหม่100ถึงล้าน งงไหม100ถึงล้านอีก100ล้านบาท 999,900 บาทนี่ แต่ยังไม่พอนะ คันนี้ บอกเลยว่าของแต่ง ร่วม 200,000 บาทมาเราจะมาทำการวิจัยกันนะครับราคาของแต่งแต่ละอย่างคันที่จดทะเบียนปี 2015 นะครับ สวยงามจริงๆนะของแต่งมาเริ่มที่แค่ชุดหัวนี่ก็หลายหมื่นละ กระจก CRG ก่อนนี่ 7,000 ฝ่า ปั๊ม Brembo เบอร์ 19 นะครับอิตาลีเบอร์ 19 ตีกลมๆ 10,000 บาท กระปุก AEM ปั๊มลอยไทเทเนียม ตีกลมๆคู่ละ 10,000 บาท ขาจับริโซมานะครับ กลมๆ 3,000 กว่าบาท 3,800 แล้วก็อะไรอีก มือคลัตช์นะครับคลัตช์ไฮดรอลิกข้างซ้ายอิตาลีเบอร์ 16 10,000 บาทโดยประมาณชิวหน้าของแต่งมีของแต่งกุ๊กกิ๊กเพิ่มเติมชิวหน้าใสนะครับโอ้สวยงามนะครับถิบทองตรงลายเป๊ะเลยนะเนี่ยลายไปถึงข้างหลังเลยโอ้โหสวยงามไล่ลงมาเรื่อยๆนี่ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ พลาดไม่ได้เลยโช้ค Öhlins เห็นไหม 1,200 S นะ สิ่งที่มีแตกต่างก็คือโช้ค Öhlins นะครับ48 มิลแกนใหญ่มากนะบอกเลยมาพร้อมกับ ปั๊ม M50 นะครับโอ้โหอย่างดีนะพร้อมกับจานดิส Brembo โอ้โหทั้งระบบจริงๆอ่ะมาเพิ่มเติมที่ของแต่งนะครับการล้มล้อหน้า RNG 2,000 บาท ไล่ขึ้นมานิดนึงเลยไปหน่อยเดียวนะครับ การหม้อน้ำ Evotech นะตัวนี้ 4,500 ราคานี่ไม่ใช่พูดกันมั่วๆนะเราสืบกันมาแล้วนะครับนี่ มาดูเฟรมสวยๆสีสวยๆนะครับติ๊กเกอร์อยู่ครบๆเลยท็อปเปอร์เนียนๆนะไม่ต้องห่วง กันล้ม Evotech ตัวนี้ Performance นะครับคู่ละขายเป็นคู่นะ 15,000 บาท ลงมาดูที่ท่อนะครับ ท่อ เฮ้ยผมลืมไม้กายสิทธิ์นี่ท่อ สวยงาม ท่อดูเนียนๆเลยนะครับมีความเป็นสีเดียวกันเนียนๆไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ special part เห็นไหม part พิเศษของ Ducabike นะครับอิตาลีแท้ๆชุดคลัตช์ใสพร้อมกับตัวกดคลัตช์ชุดในตัวนี้ 34,000 นี่เป็นตัวใหม่นะครับ 3D Evo สวยงามจริงๆมาที่ การ์ดกันร้อนคาร์บอนตัวนี้คาร์บอนแท้นะครับงานนี้ดูคาติแน่นอนเลยไล่ไปอีกครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะสวยงามนะครับดูรายละเอียดเห็นไหมพักเท้าเนียนๆนะ นี่ เนียนๆนะครับ มาถึงส่วนที่แพงที่สุดของรถคันนี้แล้วนะครับก็คือท่อ Termignoni ตัวนี้หลายท่านอาจจะมองว่าเฮ้ย มันเหมือนของ M821 Performance นี่หว่าเอ้ยไม่ใช่นะครับบอกเลยว่าไม่ใช่ ด้วยขนาดลำกล้องเขาใหญ่มากนะ ใหญ่มากๆนะครับถ้าเป็นเปรียบเทียบ 9 มิลกับ.357 แมกนัมเลยทีเดียวไอ้ยะ ตัวนี้ 65,000 บาทนะท่อพร้อมกับจุกอุดที่เป็น silencer นะครับมีให้ เรียบร้อย พลาดไม่ได้ข้างหลัง นี่ Öhlins แท้นะครับติดรถมาเลยบอกเลยว่าเฉพาะ Öhlins หน้าหลังเป็นแสนนะ ที่มันแตกต่างจากตัวธรรมดาเนี่ยที่มีเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นแสนนะครับมูลค่าเอาไปใส่นี่อ้วกแตกเลยนะ โปอาร์ม สวยๆนะครับน็อตแต่งของ AEM ยาง น็อตโซ่ 4 นะครับคู่นี้ประมาณ 13,000 ยางใหม่ๆเลยนะครับอ่ะท้าย นี่ NRC นะครับตัวนี้ราวๆ 9,000 บาทนะ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับกันดีดแบบ โคตรจ้าบอะคล้ายๆกับตัวอะไรวะ ใช่ป่ะไดเวลจ้า อ่ะ ชุด hub สเตอร์พร้อมชุดสเตอร์นะครับ AEM เหมือนเดิมนะโอ้โหงานแบบงานเทพ 20,000 บาทโซ่ RK น่าจะ RK หรือ EK แล้วก็มีชุดหลัง525ตึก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 อะไรไม่รู้อ่ะอีก ภาษาอังกฤษอีก3ตัวจำไม่ได้จำได้แต่ราคา 6,000 บาท swing arm นะครับติ๊กเกอร์อยู่ครบเนียนๆพักเท้าเนียนๆอ่ะมาที่ การ์ดขาตั้งนะครับ CNC Racing เหมือนเดิม 2,200 บาทไล่ไปเรื่อยๆนะครับสวยงาม ชุด กดคลัตช์น้ำมันนะครับ CNC Racing นะครับ 5,500 บาทอ่ะที่เหลือ ก็จะเหมือนกับข้างขวาสติ๊กเกอร์อยู่ครบสวยงาม เป็นไงเหมือนอาจารย์สอนเลยว่ะวันนี้ มา เปิดกุญแจให้ดู เดี๋ยวขอปิดอีกรอบหนึ่งไม่ทันมีช็อตสำคัญ กุญแจมีให้2ดอกนะครับ กุญแจฝาถังมีให้อีก2ดอกแล้วก็มี quick release แถมให้ด้วยอย่าลืมขอถ้าขอไม่ได้ถ้าลืมขอไม่ได้นะอ่ะ หน้าจอ TFT ตามด้วยคำว่า Racing พร้อมด้วยหลักกิโลที่จะต้อง service เมื่อกี้นะครับ อธิบายนิดนึง Racing คันนี้ได้มีการ up map เรียบร้อยแล้วนะ up map เพื่อจะจูนกล่องเข้ากับเป็นกล่อง performance พร้อมกับท่อตัวนี้นะครับ up เรียบร้อยนะครับ เป็น map Racing เรียบร้อย พร้อมกับ บอกอีกรอบ พร้อมกับระยะ service ต่อไปให้ดูอีกรอบ โอ้โห อีก 14,000 กว่า ใช้ยาวๆ เลขไมล์ตอนนี้ปัจจุบัน 15,937 เท่ากับว่า 30,000 เจอกัน มาฟังเครื่องกันดีกว่า ขออนุญาตวางไม้เรียวก่อน เครื่องนี่จะได้ยินเสียงพร้อมกับท่อที่เป็นอุด silencer เรียบร้อยนะ เดินเบานิ่งๆ ตุ๊บตับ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  สตาร์ทติดง่าย มาเร่งให้ฟังกันนิดนึงนะครับ นิดเดียวเกินไป 5,000 รอบ 6,000 รอบ โดยประมาณ บอกเลยว่าถ้าเอาตัวอุดท่อออกลั่นทีเดียวเชียวล่ะ ประมาณนี้ โอเค และที่สำคัญ ใครสตาร์ทแข่งกับเราเฮ้ย ที่สำคัญนะครับ คันนี้มาพร้อมกับ ชุด service ชุดใหญ่ บอกเลยว่าบิลนี้ทั้งบิลเต็มหน้ากระดาษ 47,000 กว่าบาทนะ service เรียบร้อยแล้ว ราคานี้ พร้อม ไม่รวมเปลี่ยนยางนะ 40,000 กว่าบาทเนี่ย เปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าเรียบร้อยหมดแล้ว 40,000 กว่าบาทไม่รวมยาง ถ้ารวมยางก็เป็น 50,000 กว่า นี่เดี๋ยวมีให้อย่าลืมขอ ราคาพิเศษนะครับ คันนี้บอกเลย 459,000 บาทเท่านั้น ในตลาดต้องใช้คำว่านับคันได้เลยทีเดียวเชียว พร้อมกับชุดแต่งอลังการรอบคัน และ service ชุดใหญ่ ดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์35 นะครับ หรือโทร 095-649-5564 รับแลกรับ turn ทุกรุ่นนะครับ อะไรนะ ครบไหม ครบหรือยัง ครบทุกอย่างไหม ออกรถไอ้ยะตายห่าลืมออกรถนะครับ คันนี้ออกรถได้ต่ำสุด ถึง เอาเป็นว่าออกเท่าไหร่ก็ได้0 บาทก็ได้0ยันแสนน่ะได้หมดเลยนะ ออกรถได้ทุก rate เลย แต่ ทางร้านจะแนะนำว่าถ้าเป็น rate ของ ราคาที่ลูกค้าได้ดอกเบี้ยต่ำที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ แค่ 26,000 1,900 บาทเท่านั้นนะผ่อนสูงสุดได้4 ปี โอเค ประมาณนี้นะครับ พูดไปพูดมาวกไปวนมา <laughs> โอเคบอกตรงๆนะสารภาพอันนี้ประมาณ take ที่6นะ take แรก take 2เสียงหาย โอ้โหเนียนเนียนเสียงหายนี่ take ที่6แล้ว โอเค ก็ได้ประมาณนี้คิดว่าข้อมูลครบถ้วนนะครับใน take ที่6นะอาจจะ วกไปวนมานิดนึงเจอกันใหม่คลิปหน้า